สวัสดีครับผู้ชมครับ TrueVisions Now ครับนำผู้ชมมาที่ WHA ระยองสเตเดียมนะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลลีกไทยลีกนะครับเกมระหว่างระยอง FC ครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับคุณเจตพรทรัพย์ขำผมนุสรณ์เสพันธ์ครับจำที่ผู้ใหญ่ครับ เดินสั้นครับแล้วก็ปั่นเข้าไปปั่นไปเอาบอลฉลับมาพักอกแล้วจะยิงไม่ได้แตกที่ข้ามคานโอ้โหมันยอง ว่า สุดท้ายไม่ได้ครับ
ไปเข้าทางของวังมองยอน เนี่ยโอ้โห เป็นเหลี่ยมสกัดของอังกิโนโดสกัดไม่ดีโชคร้ายไปแล้วนะครับโอ้โหแต่ตั้งเท้าคืนไม่ดี
หยอดขึ้นมาโอ้โหพาติก มาครับพาติกที่เข้าไปเขตโทษพาติกดึงไว้ ข้างในมีลานิวคนเดียว พาติกแปะมาสวยครับสัญชัยหักเข้ามาลูกนี้โอ้โหสกัดแล้วโอ้โห ไม่มีใครครับ ว่า
นะครับ ดูไม่ออก นี่ครับเปิดยัดมาลูกนี้อันตรายมากแต่ว่าสุด
สารัต หยอดเข้ามาครับลูกนี้แล้วได้โขกเล่นทาง 1-0 ครับโอ้โห มาแล้วประตูแรกของเกมนี้ครับ ว่าวางมอนยองครับขึ้นมามงเหน่งๆเลยครับไม่มีใครประกบครับเหลือเชื่อมาก
โอ้โหแล้วก็ตั้งแต่ประเดิมไทยลีกเกมแรกเลยนะครับ โอ้วางมอนยอนตักบอลย้อยแล้วก็อยู่ในลายครับไม่ล้ำหน้าครับคนที่เล่นบอล ชนาทิพย์เป็นคนยืนล้ำหน้าอยู่ตรงกลางแต่ก็ไม่เกี่ยวกับจังหวะนี้ที่บอลตกเสาสองนะครับ
มงดีมากครับแล้วไม่มีใครประกบเลยครับโอ้ตัวประกบหาย
เล็งตรงไหนได้ตรงนั้นจริงๆครับ
ครับ
เข้ามุมเป๊ะๆเลย
ชนาทิพย์สอดไปแล้วลูกนี้หลุดขึ้นมาตาบวัดแล้วบอลเข้ามาหน้าประตูซัดเข้าไปล้ำหน้าครับโอ้โห ว่าล้ำหน้าจากชนาทิพย์แล้วครับถ้าล้ำนะครับเพราะว่าบุญสินจ้องอยู่แล้ว
<laughs> บอลจากสันติภาพนะครับ
โอ้โหเสียบอลไปครับตรงนี้ เซนิโอมาให้ ลูเซโลไปทางซ้ายครับขึ้นมาใหม่ เหลือมะ โยกแล้วปัดเข้ามาเซนิโอจับได้แล้วซัดลูกนี้ข้ามคานโอ้โหเซนิโอ
โอ้เกี่ยวติดนะครับบอลแรกดีมากครับ ไม่ล้ำหน้าครับ โอ้โหตัวคุม ออกอาการเหม่อลอยวาริสนะครับ โอ้ไปปล่อยให้สเตนิโอโฉบเฉยเลยครับ
เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้โขกชนคานซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอจนได้
โอ้โห
อากินาโดครับ
ว่า
โอ้โห
โอ้นึกว่าจะอับโชคอีกแล้วครับ เริ่มจากฟรีคิกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูคนหม่งต้องดูคนหม่งบอลแรกครับ
อากินาโด
คนแรกไม่ล้ำหน้านะครับบรูโน่หม่ง
โอ้
บรูโน่หม่ง เข้าใจว่าตำแหน่งไม่ล้ำหน้าครับชนคานแล้วย้อนนะฮะอากินาโดซ้ำได้ไม่มีปัญหาครับ
โอ้ครับ มิเนะ <coughs> ขึ้นมาครับเฮมินยอนเฮมิน ทางซ้ายมีเลียวมะ เงียบเงียบพยายามจะลุยเข้ามาเลียวมะสัตว์เองลูกนี้โอ้โหปัดไม่ได้จังหวะจับไว้บูโน่ยังเคลียร์ได้ก่อนครับโอ้โหขึ้นมา โอ้โหเลียวมะ
ตัดเข้าในครับโยกหนีมา2แล้วก็โอ้โหอัดบอลสายนะครับดีที่ว่าสรานนท์ยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนี่เกือบหลงไปหน่อยนึงนะครับด้วยความที่บอลมันสาย
โอ้ย ครับกฤษดาปั่นเข้ามาแล้วจะโอ้โหจิ้มไปเสาแรกโดนดักไว้ได้ ชานัน พยายามจะพิงและเล่นต่อบอลออกหลังไปครับโอ้โหจบก็แบบนี้ ครับก็จบเกมครับ เกมนี้ครับที่ WHA ระยองสเตเดียมครับเสมอกันไป
สมัครแพ็กเกจไทยลีกสดครบทุกแมตช์เชียร์สะใจกับทีมภาคจาก TrueVisions ที่ TrueVisions Now ที่เดียวเท่านั้น